มองไม่เห็นกูมาจอด พอไม่เห็นก็ลงมาจอดข้างล่างเร็ว
เฮ้ยอย่าลืมปรับช็อตติ้งเงินด้วย
ครับผม
กูจอดแล้วจอดลงมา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 จอด
ไหลลงมาไหลลงมา
ไม่ลง มันไม่ลง
นี่จะบวกแล้วบอกนะซื้อของแป๊บนึง
มึงถอยมันก็ขึ้นอีกมันคิดเราจะไปต่อ
นี่ลง
ฮัลโหลประมูลของแป๊บนึงจะบวกแล้วบอกนะ
ไอ้เจ้าพ่อกูอะไร
จะมาสุดตีน
สภามาอยู่ได้ไงวะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้ที่มันเขาติดตรงนั้นได้ไงวะ
ซ้ายบน
เฮ้ยมันพลิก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 
เขาล้อ
เขาไปติดแค่นั้นได้ไงวะ
ไม่เขาล้อขอบ
แต่มึงแม่งเฟี้ยวว่ะ
เราแอบตรงนั้นป่ะพี่
กระเสือกกระสน
ไอ้เหี้ย
ไอ้สายของแอบกันหมดมั้งไอ้เหี้ย
จะเข้าไปไงให้หมด เฮ้ยแต่น่าสนไวเกียร์พอพูดเหี้ยอะไรเหี้ยออกเลย
คนละฝั่งเหรอคนละฝั่ง
คนละฝั่ง54อะพี่
คนละฝั่งจัดมันขึ้นง่ายมันขึ้นง่าย
เฮ้ยแต่นั้นมันอยู่ตรงนั้นมันเดินข้ามได้เลยนะเว้ยพี่
แต่ถ้ามันยิงตกเราก็
ใครร่วง
เลือดอักเลยนะ
มันยิงลงมาเอาสัตว์
นาวี่โคตรเดือดเลยอะตอนนั้น
ตั้งทูเหรอ
เจอทีมสเนโกะไอ้มิดวัน
มิดวันย้ายเหรอ
อ้าวแรมเซสไม่อยู่นาวี่เหรอวะ
เฮ้ยแต่กูขออย่างนึงถ้ามันมาตรงเนี้ยพยายามอย่าแยกข้ามไปฝั่งตรงข้ามเด็ดขาดไฟยังไงก็ได้แต่ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันโอเคป่ะ
มึงฟังนะ
ข้ามไปไม่ว่ามึง
ไม้ขึ้นซ้ายเลย
มึงต้องข้ามกลับมาฝั่งนี้ตลอด
ไม้มึงเอารถขึ้นซ้ายเลยไม้มึงเอารถขึ้นซ้ายเลย
อยู่แต่ฝั่งเนี้ยมึงอย่าแยกกันไปอีกฝั่งแค่นั้นพอมันจะไฟตรงเนี้ย
ไม้มึงพยายามเอารถขึ้นซ้ายนะ
อันนั้นรถใครอ่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายที่เราอยู่เนี่ยอยู่เลนเราอ่ะอย่าข้ามไปฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวมาเยี่ยม
นั่นน่ะรถใครอ่ะอันนั้นใครอ่ะ
ไม่ใช่คนดูไอ้นา
พี่จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เห็นจำชุดได้
โอ้
สายตา
ต
าโคตรเหี่ยว
ผู้หญิงก็จำได้หมดแหละเฉยนะ
ใช่
ก็มึงที่เราตอนนั้นไปบาร์มั้งผู้หญิงมาไหว้4-5 คนจำได้หมด
ถือปืนแล้วถือปืนแล้วถือปืนแล้ว
ไม่มีช่วงพี่วะพี่ถามจริงฮะ
ไม่ก็เรื่องจริงไง
เรื่องจริงคุยอุ้ยหอเขาขับเก่งจังวะ
น้ำมันไม่หมดเหรอวะไอ้เหี้ย
ตีไง
ก็ไม่เป็นไรก็ดึงเวลาไปก็เดี๋ยวเขามูฟอีกเดี๋ยวมูฟอีกรอบอยากดูอะไรมันๆไงก็อย่างเงี้ยแหละ
อยากกดอีกสักไปนะคันมือทำของมาใช้
ได้ใช้อยู่แล้ว
อยู่แล้วเดี๋ยวอยู่แล้ว
ได้ใช้อยู่แล้ว
ตารถถอยหลัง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 
เอารถใครวะน่ะ
ความ
ว่าสภาช็อกป่ะ
เข้าไอ้รู
เข้าไปในรูข้างล่างว่าสภาช็อกไว้
เอมิลี่เก่งนะมึง
เฮ้ยดูวงด้วยนะอย่าลืม
เฮ้ยลืมดูวงนะพี่วง
ตัวนี้ยังไม่เกินยังไม่เกินพี่ยอมได้อยู่ยังไม่เกินเพราะว่าวงมากินขอบไปขวาขวาเราถ้าขวาเราไปขวาอีกเกินแล้ว เอาติ้งสุดได้ไอ้เหี้ย
แต่เสียงพี่
เกาจิ้งเฮียอะไรวะอยู่ดีก็อยากเข้าคาสิโนกูงงชิบหาย
โจ๊กโจ๊กพี่มึงโจ๊ก
ไม่ใช่ครับอยู่ดีมาเกาจิ้งเกาจิ้งอะไรก็งง
ไอ้เหี้ยโจ๊ก
ขู่ให้มันหาไว้โจ๊กอะฮะ
เออพูดเยอะว่าเกาขากูดิมา
โจ๊กวันนี้มีปัญหาเนี่ย
มาก็ช้า
ลงไปได้นะ
เดี๋ยวก่อนมึงรอ
แอบรอเธออยู่นะจ๊ะ
เฮ้ยบินต่ำจังอ่ะ
เออดันต่ำอย่างงี้แหละเอา
เออจอดเธอเอาจอดเธอไม่ไปไหนหรอกจอด
รถเนี่ยจอดเลยเออเอา
จอดเลยจอดบนรถอ่ะเออจอดบนรถเออ
เออ
เฮ้ยพี่เฉินพี่อยากสนุกก็บ่าวเอาไหม
ทำไมเหรอโจ๊กว่าไง
เดี๋ยวผมโพสต์ทวิตบอกเราอยู่ตรงนี้
ไม่อยากสนุกแต่ว่าอยากจะดึงเวลาก่อนไงยังไม่อยากตอนเนี้ย
อ๋อ
ตีก่อนโจ๊ก
เวลามันตีหนึ่งเลยนะเว้ยก็เลยบอก
ใครอะพาโบเหรอ
เฮ้ยมันนี่นี่หว่าพาโบนี่หว่าเนี่ย
เฮ้ย
ไหน
เฮียโบ
เฮ้ยเฮ้ย
ปั๊บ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 
ใช่เหรอพี่พาโบเหรอ
พาโบเฮโบเฮโบ
เมื่อวาน
ใช่เหรอพี่พาโบ
เมื่อวานเจอกูไก่พรสอนซ่อมไฟไปไม่รู้ซ่อมเป็นยัง
ต้องไปแล้ว
พี่พาโบอ่ะนะ
เออออกจากคุกมาแล้ว
ต้องไปแล้วเขาขายยาเขาขายยาได้แล้วนี่เท่า
พี่โบ
เอ้ยทำไมเขาออกจากคุกได้อะผมจำได้เขาติดคดีดูดม้าต่อไม่ใช่เหรอใช่ปะแอบดูดม้าในคุก
ไม่ได้หนีออกมามาว่าเสื้อขาดยับเลยนะเสื้อขาดเลยเห็นไหมโดนตำรวจเสื้อแล้ววิ่งหนีออกมา
สงสัยเขายักจักไม่ดี
ไปฟังใกล้ๆพีเตอร์
ใช่เหรอวะ
เออเมื่อ
พี่พาโบช้อปปิ้งหน่อยครับพี่โบ
หน้าโคตรตอบเลยอะดูดิ
ปรับความช้อปปิ้งหน่อยครับ
สายหนึ่งอย่างเงี้ยแหละ
พาโบพาโบเขาชื่อพาโบ
จำผมได้ป่ะอ่ะ
มึงใครครับเนี่ย
มึงใครเนี่ยเออครับใครมึงใคร
ว่าไม่ใช่
แล้วสมัยเธอพูดเบาน้องโทษนะครับมึงเป็นใครครับเนี่ย
ว่าไม่ใช่ แล้วพี่ไปทำอะไรมาเนี่ยเสื้อพี่เนี่ย
ปรับลำความชาวติ้งหน่อยครับ
ผมถามจริงพี่ไปโดนหนูแท้ที่ไหนมาเนี่ย
อ้าวค่ะแล็บดึงเสื้อขาดเมื่อกี้อยู่บนฮอ
อะไรนะ
มอไซค์ล้มเป็นจุดเลยครับ
มอไซค์ผิดใช่ไหม
สภาคาเมรอนมาชุดพี่โบตาย
โดนเนี่ยก็โดนเชื่อดิยืนอยู่
โอเคครับพี่พาโบ
ไปไหนไปไหนพี่ไปไหน พี่อยู่ในฮอพี่ก็ต้องดูแหละดูทรงแล้ว
ไปเราอย่าไปกวนเขาเลยขึ้นไปดีกว่า
เฮ้ยอยู่
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นอยู่ข้างล่างนี่แหละ
อยู่ข้างล่าง
คุยกันก่อน
คุยกันก่อนเราไม่รีบ
ขยับไหมขยับ
ไอ้ข้างหน้าใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ย
รอเวนแล้วก็
หน้ามีคนมาแล้วนะ
ใช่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 
ตายขึ้นมาตายขึ้นมาตายขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโก้ถ้าเล่นตรงนี้ขึ้นมา
เฮ้ยอย่าชนกันเอง
ใช่ไอ้เกียร์ใจเย็นเกียร์ใจเย็น
ระวังระวังอย่าชนกันเอง
จะเหยียบไปไหนไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็นไป
<laughs>
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เข้า
เจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บตัว
ครับเจอคนจะชนคืน
ให้พี่ตอนนี้เราต้องซุ่มก่อน จะให้ผม
โจ๊กปืนล่วงโจ๊ก ดูนี่เข้าใกล้เฮ้ยระวัง
อุ้ยดีนะกูไม่ลง
โอ้โหรถพวกคุณนี่แหละ
ใจเย็นใจเย็น
ล้มล้ม
อะไรผมไม่ได้
ผมโดนผมโดนผมโดน
เก็บเราต้องเก็บขอบเราโดนโฟกัสอยู่พี่ตอนนี้เราโดนโฟกัสอยู่ เราโดนโฟกัสอยู่เราโดนโฟกัสอยู่
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เราโดนโฟกัสอยู่เราโดนโฟกัสอยู่
ลงเลยปะ
เอาแม่ง
ลงเลยปะ
ล้มล้ม ล้ม
พี่ต้นนี้เก็บซ้ายพี่ต้นเก็บซ้ายกัน
ล้ม ล้ม
โดนยิงโดนยิง
อะไร อะไร
ล้ม
อะไร
โดนยิงโดนยิง
อะไร
ผมลงละโอ้ย
ล้ม
ยิง
ล้ม
ให้เวลากูแดกยาแป๊บนึงไม่ได้เลย
ไอ้โจ้
ล้ม
อะไรอะไร อะไร
ดูใครต่อดิ
ล้มพี่ล้ม
มืดยังไงมืดดูไว้ยังไงดูไว้ตับปั๊มตับปั๊ม
เฮ้ย
อะไรออกค่ะแล้วก็โดนอนิเมะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ชม ล้ม
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหน่อย
เพื่อน ยิงยิง
ชุบชุบ
ล้ม
อะไรอะไร ชุบชุบชุบ
ล้มไอ้เหี้ยพี่ตียิงกู ล้ม
ชุบกูได้ชุบกูได้
ให้แกพี่ปั๊มให้บังบังเล่นเลยบัง
เฮ้ยเดี๋ยว
สวยน้อง
ล้ม
ไอ้หวังชูนี่หวัง
ล้ม
โฟกัสหน่อยผมอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
กูชุบให้ไปวะเมื่อกี้
แต่พื้นที่
ชุบ
ชุบไล่ชุบไล่ชุบ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูโดนยิงอยู่เพื่อนมัน
ออกจากพื้นที่ด้วยครับออกจากพื้นที่
เลยพี่เชฟ
จะไปแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้ว
ช่วยบังช่วยบัง
ปวดแขนกูปวดแขนกู
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ชุบพี่หน่อยพี่ชุบพี่หน่อย
ขึ้นมา
ดึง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 
ชุบหน่อยชุบหน่อยเกียร์ชุบหน่อยเกียร์
ล้ม ล้มล้มแบงขึ้นรถแบงขึ้นรถแบงขึ้นรถ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
นี่ล้มคนนี้ล้ม
ชุบได้นะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่เฉิน
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดูแล้ว ดูแล้ว
เฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อย
แข็งนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปชุบหน่อยได้ป่ะ
แคนเซิลแล้วแคนเซิลแคนเซิลอยู่แคนเซิลอยู่
ดวนเหรอ
ดวนดวน ดวนเปล่าดิดวนดวน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูไม่ดวลมึงแล้วกูไม่ดวลมึงแล้วกูไม่ดวลมึงแล้วมาดิมาดิกูไม่ดวลมึงแล้วกูไม่ดวลกับมึงแล้วกูไม่ดวลแล้ว กูไม่ดวลแล้ว
ล้มเลย
สิริขึ้นมาสิริขึ้นรถ
แล้ว
ขึ้นรถ
ขึ้นอยู่
สักคันสักคันสิริสักคัน
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 ครับ ผมไม่ได้ยิงนะ ไม่ได้ยิงนะขึ้นรถขึ้นรถ
ไป ไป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 
ไปทิ้งทิ้งทิ้งไปเลยไปเลยกลับครับกลับกลับกลับพวกเรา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 กลับ เฮเบนขึ้นรถเฮเบนเฮเบนขึ้นรถ
ลงได้ครับ
คุณตำรวจครับบิลลี่ผิดอะไรครับบิลลี่ไม่ผิดนะครับคนดี
ไปเลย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 
นะน่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้ เดี๋ยว
ไอ้หลอไอ้หลอขึ้นรถไอ้หลอไอ้หลอ
เดินไม่ได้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 
เจ๊ปลดแล้วไปปลดแล้วไปปลดแล้วไป
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ลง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 
ไป
ไปเลยมันยิงรถมันเดินไม่ได้ไม่รู้เป็นไรเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้
ยิงแล้วมันลงเดินไม่ได้ยิงแล้วเดินไม่ได้ยิงแล้วเดินไม่ได้
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลย
หรือยังศพหมดหรือยังเช็คศพไปเอาศพ
โอ้ย นี่ไงรับกูเหรอ
ไอ้โจ๊กขึ้นมา
ก็ผมพยายามจะขึ้นอยู่
โจ๊กขึ้นมา
แป๊บเดียวรอผมแป๊บนึงแป๊บนึง ลูกดีไอ้สัตว์
โจ๊กขึ้นมาขึ้นมา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวหลัง
ไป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  ไอ้เหี้ยแม่งจะอ้วกแตกแม่งวิ่งวนอยู่นั่น
ไอ้โจ๊กรอพี่แป๊บนึงพี่เอาสิริ เอ้ยเอาโจ๊กไปหน่อยปลดแล้ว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 ลงปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วน้องชาย
จับ
แบ็คขึ้นรถมาขึ้นรถแบ็คขึ้นรถระวังครับคุณตำรวจ ขึ้นรถแบ็คขึ้นรถ
พี่เขายิง
มี i8 ยิงนะครับ
อย่าเพิ่งชน
อย่าเพิ่งชนครับเราโดนชนเราโดนชน
จับเลยจับ
เราโดนชนเราโดนชน
ไปโจ๊กเลยโจ๊กอยู่ข้างหลัง
เราโดนชนครับ
ตัวนี้บ้ายิง
เราโดนชน เราโดนชน คุณด้วย
ต้องเปิดตรงนี้ต้องเปิดตรงนี้
เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิด
ยิง
เดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดหน่อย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 
เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
ไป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 
เปิดแล้ว
ไปไปไปออกก่อนออกก่อนย้อนออกก่อน
ไปออกไปออก
โอ๊ยตายเรียบร้อยโดนรถชน
ไปออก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 ไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถเลย
ไหนโทนี่อยู่ไหนอะ
ผมโดนรถชนครับตำรวจล็อกแขนตาย
ยิงบนรถยิงบนรถยิงคนบนรถ
เลย
ไม่ปล่อยไปเลยเชื่อกูปล่อยเถอะ
ทำไมงั้นยิงคนบนรถยิงคนบนรถถ้าไม่ออกยิงคนบนรถเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 เลยไปเลยที่เหลือ
โอ้ล็อกเลยครับล็อกลากมา
พี่ปล่อยผมเลยก็ได้พี่ปล่อยผมเลยปล่อยผม เลยเฮ้ยก็ดีกดสไลด์อ่ะงั้นจับเลยจับแล้ว
เฮ้ยมึงยิงกูทำไม
จับผมเลยจับผมเลยเมื่อกี้ผมเป็นโดนกดสไลด์อ่ะ
แล้วล็อกแขนตาย
ลาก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 นี่นี่ เนี่ยสลบ
นี่อุ้มหมอจ๋าได้ยินไหม
อ้าวนักเรียนตำรวจผบเรียกไปวหนึ่งอ่ะไปย้ายหน่อย เอเดนไปไหนนะเอเดนนักเรียนตำรวจฝึกหัด อ๋อไปสอบ
แต่ว่าอุ้มเจอคุ้มกว่า สนุกหรือเปล่าถ้าไม่สนุกอ่ะก็คุ้ม ถ้าไม่สนุกก็ไม่คุ้มแต่สนุกก็คุ้ม แค่นั้นนะ
พื้นที่เคลียร์แล้วใช่ปะ
ไปเป็นเฝ้าทางเข้าคนทางออกคนนะครับ กันมั่วนะ
มันไม่มีคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มหรอก เชื่อผมเถอะ
ผมยืนรอปลดให้ผมยืนรอปลดให้ ไอชมพูเฝ้าประตูทางเข้าไว้เดี๋ยวผมปลดให้
โอเคโอเคพี่
ออกจะไปสอบก่อนนะครับ
ตอนแรกปีเตอร์เขานั่งหลังรถเราไม่ใช่
ไม่รู้แต่ว่าผมได้สรุปมาหนึ่งคน โอ้ยจับคนมีวันเกิด
ใช่ป่ะอันเจลครับ
โอเค
ใช่ป่าวว่าใช่ลุงจอร์จป่าว
โอเคบังเข้ามาบัง
พี่โทนี่นี่หว่า
โอเคขออนุญาต
พี่ครับ
รบกวนโชว์บัตรประชาชนให้หน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใส่บินนะครับ
ว่านี้ต้องเข้าไหมครับ กระเป๋า271ครับ
ร้อย
เรียบร้อยจ้า ได้บินแล้วนะครับ ไปหาคุณตำรวจได้เลย
ค่อยดูทีหลัง
แครอท